พี่อเล็กจะไม่ให้ใครจับหน้าพี่มาเดี่ยวนอกจากพี่อเล็ก
อันนี้ 02
บาสจะมา
อันนี้ 02ค่ะ
จับหน้ามาเดี่ยวพี่ไม่ยอม02ก่อนนะครับ
02
02
ทุกคน
ให้เขาทำไปนะครับเขาเป็นแฟนกัน
เขาหน้าออร่ามาก
ทุกคนแพ็กเกจคือหรูมากอยากให้แบบ
หรูมากจริงๆ
อยากให้มาเห็นกับตาเนื้อสัมผัสแบบอย่างนี้แบบหรูหรามากผมคิดว่าราคาเปิดตัววันนี้น้องโกกิจะขายอยู่ที่990 บาท
990
เห็นไหมเขา
จริงๆ
แต่วันนี้ก็
ไม่จับ
วันนี้คือ
299 ถูกมาก
299
เดี๋ยวสาธิตยังไงให้กล้องไม่จับ
กล้องจับ
อ่ะไหนดูซิคู่รัก
ดู รัก
อ๋อ
บาสทาแป้งไม่เป็นบาสเวลาทาแป้งต้องทาอย่างนี้
ดูพี่อเล็กไว้อ่ะ
บาต้องถ่ายอย่างเงี้ย
ไม่
ทำไมอ่ะ
เราต้องเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆ เพื่อมองให้ลึกถึงรูขุมขนดูแป๊บนึงนะ
อ่า
ไก่เขามาอีกนิด
ทาแป้งหรือสิงคะ
บาสต้องทาอย่างนี้ทุกคนช่วยกันกดถ้าใครกดทำไมเขาขำกัน
เออ ทำไมเขาขำล่ะ
ทำไมมันไม่มีการรวมหัวใจเวลาทาดิจะรวมหัวใจหรือ
รวนนะรวนนะ พี่อเล็กหนูกลัว เหมือนจะอ่ะ
อ่ะ
ให้บาแตมขายหน่อย
บาแตม
ไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้ให้ออฟทำหน่อย
เลยตอนนี้ เหลือ2ที่สุดท้ายลุยครับ
เอาอย่างนี้นะครับใครที่กดยืนยันแล้วใส่ ตะกร้าไว้ชำระยืนยันให้ผมด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
flash sale วันนี้นะครับส่งฟรีมีปลายทางนะครับ299 บาทเท่านั้นนะครับแป้งของเรานะครับคุมมันกันน้ำกันเหงื่อนะครับระหว่างวันสามารถ touch up ได้ไม่เป็นคราบนะครับแล้วก็ ไม่หยือหน้าไม่เทานะครับนะใครยังหาแป้งอยู่แนะนำกดตะกร้าได้เลยคร
ใชั
บ ก่ดเลยครับกดเลย พี่เดียถ้าคนไม่ยืนยันออเดอร์วันนี้ดวงซวยไหมนี่
ยังไงมาเดี๋ยวคือ
ดวงสวยมากน่าจะค้ำลงค้ำลง
ดวงซวยมาก ได้
อุ้ย
ค้ำลงนะคะน่าจะไม่สว่างถ้าเกิดไม่ยืนยันออเดอร์วันนี้
อ่ะ
แสดงว่าเขาเนี่ยไม่ได้กดใช่ไหมน่ะ
นะคะ ฮะ
เขาเนี่ยไม่ได้ยืนยัน
ไม่เดี๋ยวยืนยันสิจะ
ยังไม่ยืน
นี่ไง
ได้ครับยืนยันไปยืนยันก่อน
เขาเดี๋ยวยืนยันก่อนเร็วๆจะได้สว่างขึ้น
ยืนยันหรือยัง
ดูนะอ่ะถอย
อ่ะ
ฉันจะยืนยันให้ดู
อ่ะ
ว้าว
คุณผู้ชม
เฮ้ย
เพียงแค่กด
เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยว
ยืนยันได้ออร่าเลย
ไม่เขาถามมาว่าจะรู้ได้ไงว่าคู่ไหนได้ยอดเยอะเขาบอกว่าเราจะขึ้นตะกร้าใหม่ทุกคู่
ว้าว
ไม่ต้องกังวลนะคะอยากให้คู่นี้ได้ถ่ายแบบก็คือกดตอนนี้เลย
คู่นี้ได้ตะกร้าเท่าไหร่นะ
ตอนนี้ก็คือยังไม่ถึงนะ
คู่อเล็กมาเดี่ยวสละให้ในช่วงนี้ก็ให้เขาไป
ได้
เดี๋ยวต้องพูดอย่าง
อ่
เลย
นี้ก่อนอะไรมาเดียวอ่ะทำไว้350
า
ว้าว
ดังนั้นนี่คือสถิติทุกคนจะต้องมาลง
ใช่
ถูก
350
อ่า
ต้อง
เป็นขั้นต่ำดังนั้นแต่ละคู่จะต้อง350หรือ500ขึ้นไป
ใช่ค่ะ ตอนนี้มีเวลาอีกแค่2 นาที
2 นาทีสุดท้าย 2นาที
ถ้า ใคร
สำหรับ
สุดท้าย
อยากได้คู่นี้
บาสแตมนะ
บัตแต
บาสแตมเท่านั้นบาสแตมเหลือเวลา2นาทีเท่านั้นอ่ะลองดูซิจะได้ถ่ายแบบด้วยกันไหมอ่ะเริ่ม
ม
เออ
ทุกคน
ไหนดูซิว่าถ้าได้500เขาจะซ้อมท่าไทยแบบยังไง
อ่ะ
test product สมมติไทยแบบคู่กัน action 1 2 3 เอ้ยเขาจะได้หรือไม่นะทุกคน
อ่า
จะได้ไหมเนี่ยทุกคนจะได้
กดเลยครับ
แป้งของเราใช้ดีมากนะครับเดี๋ยวเราจะมีซาวนะครับถ้าเราใช้แป้งดีมันจะมีคำว่าเลิศซาวมันจะออกมาจากข้างใน
เห็นถ่ายแบบ ใช่ค่ะ เศร้ามันจะออกมาเลยเลิศเลิศเลิศ
มาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ไม่อยู่ไหนดี ได้ยินใช่
ได้ยินเสียงดัง
เดี๋ยวนะที่เราพูดไปทั้งหมดนี่มีไหมได้ยินใช่ไหม
ดีไหม
คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมเราไม่ได้เราปิดไมค์
อ๋อ ตกใจว่าเล่นไปไม่อะไร
อุ้ย แป้งดีมาก
พอทาแป้งแล้วเป็นยังไง
เลิศเลิศเลิศ
เลิศเลิศ โอเคกลับได้แล้ววันนี้พูดแล้วคำนี้
หูแล้วนะออร่ามาก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ฮะ
งานแค่จ้างมาเดี๋ยวมัน
เหลือเวลาอีก 1 นาทีสุดท้ายทุกคนค่ะ1 นาทีสุดท้ายแม่แม่รีบกดเลยนะคะ
1นาทีสุดท้ายนะครับใครยังไม่ยืนยันอ่อเดอร์อย่าลืมกดยืนยันออเดอร์นะครับวันนี้นะครับ790
ใช
บาทไม่ขายเราขายอยู่ที่299 บาทส่งฟรีมีปลายทางนะครับใครไม่กดยืนยันใครเอาใส่ตะกร้าไว้ไม่ยืนยันระวังดวงซวยหน้าค้ำหน้าหนาแหล่เด้อพี่น้องเด้อ
ใครไม่ยืนยันออเดอร์หน้าก็จะเป็นแบบโอ๊ยบอออร่าบอสว่างแสงจ้าบอมีความ
บออล่า
ออร่าในอย่างในใบหน้า
ได้แล้วครับ50 วิสุดท้ายนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านไหนนะครับยังไม่กดยืนยันออเดอร์อย่าลืมกดยืนยันออเดอร์นะครับซื้อไปเป็นของขวัญของฝากได้นะครับ
ใช่ค่ะ
เร็วๆทุกคน1 นาทีสุดท้ายรีบเลยก่อนที่อินฟู
สวยปังต้อนรับปีใหม่
ใช
เปิดปีใหม่ด้วยแป้งใหม่กับโกกิออร่าจ้า
่ ออร่าใช่
กดนี้ไหมกดนี้ไหม1 นาทีสุดท้ายเร็วๆทุกคน
1 นาทีสุดท้ายทุกคนค่ะรีบกดแล้วก็กดยืนยันด้วยนะคะ
รีบเลย1 นาทีสุดท้าย
กด 2 ตลับได้ตลับละ
กดยืนยันกดชำระ
ใช
281 บาทป๊าด
เลยเหร่อ
ทำไงอ่ะ
มาเดี่ยวมีสายรายงานว่าขออีก50ตลับจะแซงอเล็กมาเดี่ยว
ว่า
มาเลยไม่กลัว
เขาจะขึ้น ranking เป็นอันดับหนึ่งเลยนะ
ไม่เคยเกรงไม่เคยกลัว
ตัวต่อตัว
มีกี่เบอร์ครับมีทั้งหมด4เบอร์นะครับ
4เบอร์ค่ะมี4เบอร์4สีนะคะมี
ค่ะ
0 0 0 1 0 2 0 3นะคะสามารถเลือกใช้ได้เลยใครผิวแบบไหนแล้วที่สำคัญคือแป้งเป็นวีแกนแล้วแป้งไม่ติดเหลืองเลยนะคะทุกคนค่ะ
คุณผู้ชมครับอีกเพียงแค่1 นาทีสุดท้าย
อ่ะ
ทุกคนเขาจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะถ้าเป็นอันดับหนึ่งทุกคนต้องมาล้มแชมป์นะครับทุกคนครับ
1 นาทีสุดท้าย
003 คือประมาณมันเดี่ยวนะคะ03 03สำหรับคนผิวสีน้ำผึ้งผิว2สีใช้ได้เลยสำหรับ03นะคะ
ครับ
ส่วนใครที่ผิวสว่างหน่อยนะคะใช้0102 ได้เลยนะคะให้งานผิวอย่างเป็นธรรมชาติไม่บกไม่หนาไม่หลอกนะคะ
01 ใช่
ดับไปแล้วดับไปแล้วทุกคนเร็วๆเร็วๆครับทุกคน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ใครที่อยู่ในตะกร้ายืนยันเลย
ค่ะ
กดยืนยัน
สั่งแล้ว
ช่วงเวลานี้อีก1
นะครับ
นาที จะเป็นช่วงเวลาของนะครับ
อีก1 นาทีนะครับ สั่งก่อนเท่านั้นให้บาสแตมคนละ1 ตลับขอบคุณคร
บัสแตมนะทุกคน
ขอบคุณ
ยืนยันเลั
บ
ย
เนี่ย
สั่งแล้ว
สั่งแล้วแต้ม
เย
03ขอบคุณห้รือถ้าใครแบบผิวคล้ำ03ได้เลย
03นี่ ฉันประมาณ 03 ผิวสีน้ำผึ้ง
จะประมาณพี่มาเดี่ยวใช่
นะคะ
ใช่
เป็นสาวผิวสีอะไรประมาณนี้นะคะสั่ง 03ไปได้เลยทุกคนกดสั่งแล้วอย่าลืมกดยืนยันกด
ใช่
ใช่
เรา
เอา
ชำระเงินด้วยนะค
ขออนุญาตนับถอยหลังนะ
นับถอยหลังนะมา
ะ อ่ะ 10 9
10 9 8 7
9 8 7 6
6 5
5 4
4
4 3 2 1
3 2 1
หมดเวลาค่ะ
ศูนย์หมดเวลา
บ้าแต้มหมดเวลาแล้วพี่อเล็ก
ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปสรุปว่า ranking เขาจะขึ้นอันดับที่อะไหร แต่ตอนนี้มีสาวที่สวยมากมารอแล้ว
สวยมาก
เขาบอกว่าผิวเนี่ยผิวเป็นแก้วเป็นแสง เดินไปไหนคนก็ออร่ามาก วันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณทุกออเดอร์ด้วยนะคะ
ออนพี่เขาหน่อยว่าเดี๋ยวเผื่อได้มีโอกาสถ่ายพรีเซนเตอร์
ก็ ออนเจ้าของแบรนด์
เจ้าของแบรนด์
ก็ ฝากทุกคนเอ็นดูพวกหนูด้วยนะคะ ฝากเจ้าของแบรนด์เอ็นดูด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมหยิบไปใช้เวลาขึ้นเวทีนะคะ
ก็00ค่ะ00เลย บ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะ
รอรีวิวนะ
เป็นแก้วเป็นแสงผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเป็นผู้หญิง เวลาเจอแล้วเขาบอกสวยขนาดนี้
เวลาเจอเราต้องหลบ
ใช่ผู้หญิงไม่มีใครกล้าเดินใกล้จนอยากรู้ว่าเขาใช้แป้งอะไร แล้วเขามาพร้อมกับ CEO ของเรานะครับ
มาอีกรอบหนึ่งนะคะ
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
ช่วงนี้ต้องบอก เข้าสู่ช่วงสาระ
สาระ
สาระ
ใครอยากรู้สาระใครอยากรู้เบอร์แบบชัดเจน
ใช่
คนนี้
แล้วใครอยากรู้ที่มาที่ไปของแป้งโกกิ
ถูกต้องค่ะ
พี่ไปแล้วเหรอคะ
เชิญเลย
ขอบคุณค่ะ อ่ะทุกคนค่ะมานะคะ พบกันอีกรอบนะคะ กับลูกแก้วแล้วก็น้องโกกินะคะ
ใช่ ค่ะทุกคนวันนี้สองสาวเล่าเรื่องนะคะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะคะ ทุกคนเราคือ วันนี้คือสินค้ามีไม่เยอะ
ถูก
ผลิตล็อตเดียวและล็อตต่อไปคือรอบหลังปีใหม่สำหรับใครที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้กำลังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะซื้อแป้งโกกิเบอร์ไหน หรือว่าจะใช้ยังไงดีนี่เลยค่ะทุกคนนี่มาพบกับพี่ลูกแก้วกับโกกินะคะ จะเป็น feel user to user นะคะ เป็นการบอกต่อจากผู้ใช้งานจริงนะคะ
และสอบถามมาได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยว ก่อนอื่นสำหรับใครที่ลังเลเดี๋ยวแก้วจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมเราถึงต้องมีแป้งโกกิออร่าตลับนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาผิว ทาอะไรก็ไม่ติดทาแล้วหน้าหมองหน้า drop ระหว่างวันนะคะให้ลองใช้โกกิออร่าได้เลย
ค่ะ
เพราะน้องนะคะ ไม่เป็นคราบและไม่ drop แน่นอน
ค่ะ
อันนี้คือเราแก้วกล้าพูดเลยว่าแป้งของเราไม่
ถูกต้อง
drop นะคะ ตัวนี้นะคะเราใช้สารสกัดนะคะพิเศษนะ เพราะว่าโจทย์นะคือของน้องนี่คือพี่ก็คือแบบหนูต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะ ต้องเป๊ะต้องคุมมันกันเหงื่อกันน้ำต้องเป็นวีแกนโอ้ยเยอะมากนะคะ แล้วก็สารสกัดก็คือคัดสรรมาอย่างดี เพราะฉะนั้นใครที่ใช้อะไรแล้วหน้ามองหน้า drop หน้าเป็นคราบหน้าหยือหน้าไม่ สวยจบครบที่แป้งโกกิออร่า
ถูกต้องค่ะ คือตรงนี้ คือทำมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายหรือเป็นสิว ฉันแพ้อะไรสักอย่าง ของเราคือเป็นแป้งวีแกนอุ้ย ของเราคือเป็นแป้งวีแกน
เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ล่ะ ก็ต้องใช้
ถูกต้องคือเราไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ที่สำคัญคือไม่
ก็คือคนแพ้น้ำหอมไม่ต้องกลัวเลย
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
คือไม่มีสารที่มันก่อให้เกิดการระคายเคืองสำหรับใครที่วัยสูงวัยเนาะหรือว่าแบบ Gen Y อะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้เลยทันทีถูกต้องค่ะ
Gen Y บางคนไม่เข้าใจคืออะไร Gen Y
ก็วัยทำงาน 30 บวก 40 บวก 50 บวก 60 บวก ถูกต้องค่ะ
สามารถใช้ได้เลย
ใช้ได้หมดเลยทุกวัยจริงๆนะคะ
น้องๆก็คือสามารถใช้ได้เช่นกันนะคะไม่ต้องกลัวแพ้นะคะ
ใช่
ตัวนี้นะคะ ใครที่เป็นสิวหรือผิวแพ้ง่ายตัวเองใช้เลย มันไม่มีน้ำหอมและไม่มีพาราเบนนะ
ถูกต้องค่ะ
คะ เป็นแป้งวีแกนด้วยนะคะหนึ่งตลับใช้ได้นานไหมคะ
อุ้ยเกือบ2 เดือนเลยค่ะพี่แก้ว
ใช่ พี่2 เดือน
ใช่ค่ะ
พี่ใช้ตัว test อ่ะใช้ได้แบบนาน2 เดือนเลย
ใช่ค่ะ
แล้วแบบว่ามันเนื้อมันบางเนาะไม่หนักหน้าสิวก็ไม่ขึ้นนะพี่น้องสิวก็ไม่ขึ้นนะครับ
ถูก ใช่ คือตอนเนี้ยกว่าจะ final สูตรสุดท้ายมาได้เนี่ยคือ
มีไอแซม
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกแม่แซมบอกว่าใช้ได้นานมาก ถูกต้องจริง ๆ พี่บิ๊กอะอยากให้วางขายตั้งแต่ตุลาแล้วนะคะ ก็บอกว่าอุ๊ยเมื่อไหร่จะขายจะขายก็เลยว่าขอปรับก่อนอีกนิดนึงอีกนิดนึงอะไรเงี้ยจนมาจนครบกับตัวนี้นะคะ ทุกคนนี่บอกเลยว่าจริง ๆ เบอร์00อ่ะเราก็ปรับให้มันแบบสว่างสุดๆเลยนะ
สว่างสุดๆ
ใช่คือเราเอาใจแบบคนแบบเขาเรียกว่าอะไรผิว bright อ่ะ
คือจะบอกว่าก่อนที่จะได้เป็นตัวแป้งตลับเนี้ย
ถูกต้องค่ะ
เราพัฒนามามากกว่า 1 ปีค่ะ
อ่า
ใช่ไหม
เห็นไหมล่ะ
หนึ่งปีไหมที่เรานั่
หนึ่งปีหนึ่งปีกว่าๆเลย
หนึ่งปีกว่าเลย
ขายเนาะปีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เกือบลืม
ใช่
ใช่แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์
วัน นี้จาก 799 ถ้าคุณเห็นตอนนี้อยู่ในสดอยู่ตะกร้าใช่ไหมเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ราคา 299 บาทส่งให้ฟรีกดเลยจ้า
กดเลยจ้าอ่ะ299 กดเลยนะคะ
ทุกงานทุกโอกาสทุกตำแหน่งทุกสถานที่นะครับผมตัวนี้บอกแล้วว่าผิวหน้าเฮ้าจะสว่างกระจ่างใส
ค่ะ
หน้าผมหลายชั่วโมงเลย
ใช่
ซูมตัวนี้ได้ไหมคะ
ร้อนอากาศหนาว
ใช่ค่ะ
อากาศพายุฝนฟ้าอากาศ
ถูกต้องค่ะ
มันรองรับกับหน้าคุณแน่นอน เพราะแล้ววันนี้ใครกดนะครับผมติดทนไม่ยื้อไม่ drop นะครับผมสั่งแล้วให้เครดิตน้องแต้มราคาเขาบอก
ก็คือเรามีการบันทึกอยู่แล้วนะคะ เราขึ้นตะกร้าช่วงระหว่าง อุ๊ย มาแล้วเหรอนี่เจ้าของผลงานเพลงอะไรน่ะเดี๋ยวค่อยเข้านะคะลูก
เจ้าของ
พี่ขอขายก่อน
แม่เขาแบบว่ากดพันตลับ
ใช่
แม่แซมลูกไส้อยากจะมาเราไปบอกแม่ขวัญเตรียมตุกดพันตลับ
จะได้ถ่ายแบบอะไรนั้นปฏิทินเหรอ
แม่นจะได้จานอ่ะซ่อง
เขาบอกว่ากันน้ำ
ใช่กันน้ำ
เหงื่อออกก็ไม่หลุด
ใช่กันน้ำกันเหงื่อแล้วตัวนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของพวกเราเลยนะคะ
อืม
ยิ่งโดนแดดหน้ายิ่งผ่อง ยิ่งโดนน้ำหน้ายิ่ง bright นะคะ
ถูกต้องค่ะ
ใครอยากหน้า bright ทุกฤดู ฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว สามารถใช้แป้งโกกิได้ เลยค่ะ
เล
เลิศิเลิศเลิศกดเลย
ศเห็นไหมล่ะ
ตอนนี้ราคาสอง
เราจะมีราคานี้เพียงแค่ไลฟ์สดนี้เท่านั้น
ใช่
299 บาทบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครไม่กดตอนนี้หรือว่าวันนี้หรือว่าคืนนี้นะคะทุกคนทุกคนจะไม่ได้ราคานี้ ถูกต้องค่ะราคาจะดีกลับไป
เดี๋ยวเรามาบอกเฉดสีครั้งหนึ่งไหมคะ
ได้
นะคะ
มีสีอะไรบ้าง
บอกเฉดสีรอบหนึ่ง
เบอร์ 00 น้องโกกิใช้เบอร์
ไล่จาก 00
เบอร์ 00 ผิวขาวมากขาวมากแบบโตอินแบบสไตล์พอสอจีนทุกวันนี้วัยรุ่นทุกวันนี้เลื่อนไปทางไหนใน
00
feed TikTok ทุกวันนี้ก็มีแต่แบบสไตล์แบบโตอินแต่งหน้าขาวแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนต้องเบอร์ 00 หรือใครที่อยากได้มีความแบบเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นคือผิว ขาวธรรมชาตินะคะนั่นคือเบอร์ 01
ใช่ขาวธรรมชาติคือเบอร์ 1 ใช่วันนี้แก้วใช้เบอร์01นะคะถ้าเกิดใครผิวมันแก้วเนี่ยสามารถไปเบอร์01ได้เลยนะคะถ้าเกิดใครขาวจั๊วะขาวแบบว่าพอสอจีนพี่สาวเก่าไปเบอร์00 นะคะทุกคนรีบกดนะบางเบอร์บางเฉดจะหมดแล้วนะคะจำนวนจำกัดนะใครอยากตุน2ชิ้น3ชิ้นเต็งตุนได้เลยนะคะรับรองเลยว่าแบบไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะต่อมา
ได้ค่ะ ถูกต้องค่ะ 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 เบอร์ 02 นะคะนี่ก็คือเป็นเบอร์ผิวขาวเหลืองทุกคนอันนี้คือ standard เลยผิวคนไทยส่วนใหญ่จะใช้เบอร์นี้นั่นคือเบอร์ 02 ค่ะขวัญใจแรงงานขวัญใจแม่บ้านขวัญใจอสมอบตเทศบาลกระบ้าไปเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกดเด้อพี่น้องค่ะ299 บาทพี่น้องคะใครนะคะตอนนี้คือเขาบอกว่าตอนนี้คนในกรุงเทพกดเยอะมากอ่ะขอซาวเสียงคนขอนแก่นคนอุดรบ้านเรานะคะคนร้อยเอ็ดแถวบ้านเรานะคะคนขอนแก่นคะใครนะคะที่กำลังหาแป้งที่โอ้โห
เออ
บอกเลยว่าคุณภาพเนี้ยหาราคานี้ไม่ได้เลยท้องตลาดนะคะทุกคนคะ299ยังไม่ถึงค่าแรงขั้นต่ำเลยนะคะสามารถกดได้เลยแป้งตัวเนี้ย299ลองไปหาราคาแบบดีมากๆนะคะทุกคนค่ะเปิดใจให้แป้งน้องใหม่แป้งตัวนี้คือบอกเลยว่าถ้าได้ลองแล้วน่าจะได้ใช้ยาวๆ
ใช่ ใช่แล้วตัวเนี้ยใช้ได้นานนานไม่พอนะคะคุณภาพก็ดีก็เลิศก็ปังด้วยนะคะอ๋อถ้าเกิดใครแบบว่าอยากแต่งหน้าแบบว่า
ถูกต้องค่ะ
แบบไม่หลายขั้นตอนไม่ยุ่งยากอะก็แนะนำเลยว่าลงบำรุง skincare นะคะทาปุ๊บนะคะสามารถลงแป้งโกกิออร่าได้เลยนะคะลืมบอกเลยว่าน้องมีกันแดดด้วยกันแดดเท่าไหร่คะน้องโกกิ
ค่ะ นี่เลยค่ะ
SPF 50 นะคะ PA บวกบวกนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เบอร์ต่อไปคร
สามารถใช้ได้
เบอร์ต่อไปั
บ
เลย
คือเบอร์ 03สำหรับผิวสองสีเอาใจแบบน้องน้ำตาลไงน้องน้ำตาลเขาทำงานที่ฟินขับหรืออะไรเงี้ยคือเขาเป็นตัวแทนของชาวผิวสองสีสามารถ <laughs>
ความสั้น
ใช้ได้เลย สามารถใช้ได้เลยเวลาอีก5นาทีกดตะกร้าได้เลยนะคะทุกคน299 บาทอีก5นาทีผิวสองสีแม่ค้าทุกคนค่ะคน ผิวทั่วไปอ่ะผิวสองสีสามารถใช้ได้เลยที่สำคัญคือแป้งของเราทาแล้วไม่เทานะ
ใช่
เรามีนวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่าทาแล้วไม่เทาทาแล้วไม่แพ้ทาแล้วคือไม่ drop ไม่หยือไม่เป็นสังขยานะคะทุกคนค่ะใช้แล้วบอกเลยว่าคุณจะ love มากแป้งตัวนี้มีชื่อเล่นว่าแป้งหน้าผ่อง เบอร์1เบอร์0เบอร์2เบอร์3เบอร์อะไรก็ตามแต่ใช้เบอร์ไหนหน้าก็ไม่ drop
ใช่หน้าไม่ drop ค่ะแล้วก็เล่นแสงสวยทุกเบอร์นะคะคุณภาพเหมือนกันทุกอย่างนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
ย้ำราคานะทุกคนวันนี้จากราคาข้างกล่องนะคะ790 บาทนะคะตอนนี้ในตะกร้าแค่ไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเท่านั้นนะคะเหลือเพียงราคา
ค่ะ ค่ะ
299
299 บาท
ถูกมาก ตอนที่เราคุยไม่ได้ราคากันไม่ใช่แน่นอน
ถูกต้อง ไม่ใช่ราคานี้ พอดีว่าเราอ่ะคุยกันแล้วว่าเราอยากให้ทุกคนได้ใช้จริงๆ อยากให้ดูเป็นราคาเปิดใจ
ต้นทุนสูงมากเลยนะคุณน้อง
อ่ะ น้องอาจจะไม่อยากได้กำไรเท่าไหร่ ตอนนี้อยากได้ลูกค้า
อ๋อ โอเค
คือน้องเชื่อว่าลูกค้าทุกคนที่กดตะกร้าไปวันนี้จะกลับมาซื้อซ้ำแน่นอน1,000,000%ทุกคนเชื่อไหมคือหนูส่ง tester ไปให้ทุกคนที่รู้จักในวงการ ส่งไปให้ทุกคนยังเป็นตลับใสๆอยู่อะทุกคนใครที่ติดตามดูอยู่จะรู้ว่าเราใช้กันมาตั้งแต่ตลับใสๆทุกคนถามเลยว่าอุ้ยตลับเป็นอย่างนี้หรอไม่อันนั้นคือ tester ย้ำอีกรอบนั่นคือ tester เราส่งให้ทุกคนใช้ทุกคนบอกว่าติดใจเมื่อไหร่จะขายเมื่อไหร่จะขายตอนนี้เพื่อนๆที่อยู่บ้านก็คือกดตะกร้ากันอยู่ทุกคนแล้ว
กดกันฉ่ำ
ใช่เพราะว่าคือแป้งของเราคือบอกเลยว่า love อะใช้แล้วจะรักใช้แล้วจะ love จริงๆนะคะทุกคนอุ้ยแฟนคลับ่น้องยูริเยอะมากรอหน่อยนะคะ
ใช
อีกกี่นาทีคะ อีก 3 นาทีนะคะ
อ่ะ
โกกิกับพี่ลูกแก้วจะมาให้โปร
ได้ ค่ะอ่ะทุกคนค่ะแล้วตัวนี้นะคะ กว่าที่จะออกมาเป็นแป้งโกกิเนี่ย
ค่ะ
คุณเขา นี่แบบพี่ปรับนั่นปรับนี่
ถูกต้อง
ปรับแล้วปรับอีกปรับหลายรอบมากๆนะคะ
ถูกต้อง
ปรับแล้วแบบเพราะฉะนั้นอ่ะคือแก้วเห็นถึงความใส่ใจทุกอย่างทุกกระบวนการขั้นตอนทุกผลิตเลยทุกคน
ค่ะ
แก้วเลยอยากให้ทุกคนเปิดใจได้ลองกดนะคะ
ค่ะ
ทุกคนจะแบบไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ จะได้สินค้าที่แบบคุณภาพด้วยนะคะ
ก็เปิดใจให้แป้งโกกิออร่าด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ชั่วโมงถัดไปนะคะ อีกไม่กี่นาทีแล้วประมาณ 2 นาทีนะคะ จะพบเจอกับน้องยูริโตเกียวมิวสิกและใครคะ
ใช่
กองวายุโตเกียวมิวสิกก็มานะคะ โอ้โห คู่พี่คู่น้องนะคะ วันนี้นะคะ เขาจะมาทุบสถิติหรือเปล่า เขาจะมาเป็น brand am คนต่อไปหรือเปล่า
แน่นอนเพราะว่าบ้านเนี้ยเขาทุ่มหนาแน่นมากเขาหนาแน่น
ใช่ อ่ะทุกคน
เอียดอาร์ตมากเพราะว่า FC เขาก็รอกดอยู่ไหนขอเสียง
ค่ะ
FC ยูริหน่อยจ้า
อู้
อ่ะมาแล้ว
แม่เอาคนละ5กระปุก10กระปุกเอากระปุกคนนะ
ตลับตลับตลับ
ตลับค่ะ บอสค่ะ
ไม่ใช่อะไรเราไปขายของร้าน
ช่วงนี้ขายของเยอะนะคะ
เยอะมากทุกวันมาก
อ่ะทุกคนรีบกดนะคะและชำระเงินเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งออกให้ทุกออเดอร์
ใช่ อุ้ยเลิศมากสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้ทันทีนะคะ
นะคะอ่ะ ส่งเลย ใช่นะคะก่อนของจะหมดเพราะว่าบางเฉดบางเบอร์จะหมดแล้วนะ
อุ้ยจริง เพราะว่าเราสต็อกมาแต่ละเบอร์ไม่เท่ากันนะคะทุกคน
ใช
เช็คดีๆนะ
่
ถ้าหมดบางทีอาจจะได้เบอร์ไม่ตรงนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าแนะนำว่าสั่งไป2เบอร์ดีกว่าเอาเบอร์ที่ตรงกับผิว
อืม
อย่างเช่นบางคนผิวธรรมชาติใช่ไหมคะ เอาเบอร์01 แต่เอาไว้
อืม
highlight contour ก็คือเอาเบอร์00ไปด้วยก็ได้หรือว่า
00
อ่า
เอาเบอร์2แล้วเอาเบอร์1ไปด้วยก็ได้นะคะ
ใช่เนี่ยนี่เบอร์00ทุกคนถ้าเกิดใครแบบว่าผิวแบบขาวหรือว่าผิวสองสีสามารถเอาเบอร์00นะอุ้ยมันเนียนมากเนื้อนุ่มละเอียด
ถูกต้องค่ะ มันเนียนแป้งนุ่มมาก
นุ่มมากเธอสัมผัสดีมากค่ะคุณน้อง
แป้งลูกคุณหนูแต่ว่าราคาคือบอกเลยว่าเข้าถึงทุกกลุ่มทุกวัย
ใช่นะคะถ้าเกิดใครแบบว่าผิวสองสีผิวขาวเหลืองขาวชมพูเนี่ยตัวเองเอาแบบว่าเบอร์1ไปแล้วก็เอาเบอร์ 00ไปด้วยนะคะเป็นแบบไฮไลท์นะคะมันสวยมากฉ่ำ
ค่ะ
นี่แหละที่เป็นไดโนเสาร์เต็มเลย
มากออร่ามากนะคะ โอเคค่ะ
เออ
มา
โอเคค่ะ
นับเวลาถอยหลังหรือยังคะ
ถอยหน้าหรือถอยหลัง
ขออีก10วิ10วิสุดท้ายนะคะยืนยันออเดอร์นะคะช่วงนี้
อีก10วินะคะเดี๋ยว
กดเลย
9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาค่ะ
ส่งต่อให้
ส่งต่อเลย
กับน้องยูริและ
น้องก้องวายุ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานมากอ่ะอย่าลืมนะคะว่าวันนี้ไลฟ์สดอยู่นะคะว่าสวัสดีสองหนุ่มค่ะ วันนี้เราแนะนำตัวก่อนละกัน
สวัสดีครับ น้องยูริโตเกียวมิวสิกครับ
เย้
สวัสดีครับ ผมกองวายุโตเกียวมิวสิกครับ
ทุกคนคะวันนี้นะคะมาพบกับ 2 หนุ่มแล้ววันนี้อ่ะวันนี้โกกิมี mission ให้ก็คือว่าคู่หูดูโอไหนนะคะ ที่มาไลฟ์แล้วทำสถิติในช่วงเวลา 20 นาที ได้ยอดขายสูงสุดจะได้เป็น brand am ของแบรนด์ทันที แล้วก็พร้อมถ่ายแบบปฏิทินปีใหม่นี้ไปแจกแฟนคลับค่ะ
โอ้ย
อ่ะอันดับแรกทำความรู้จักกับแป้งก่อน เคยเห็นคุณหน้าคุณตาบ้างไหมแป้งโกกิออร่า
เคยเห็นอยู่ครับ
น้องยูริวันนี้ใช้แป้งเบอร์ไหนมาคะลูก
วันนี้เหรอครับผมได้จะ02ครับ
02แล้วพี่หาให้นะคะ เบอร์ 02 เดี๋ยวเด้อพี่ก้องวายุเหรอคะเบอร์ไหนเบอร์
ผม03ครับ
03เลยเหรอ
จ้ะ
หุ้ยคุณหลอกค่ะนี่ก็ใช้เบอร์ 03เหรอจ๊ะ
ผมใช้สมกัน
อ่ะโอเค น้องยูริสามารถเอาถาดสีไปได้เลยนะคะ ทุกคน อ่ะตอนนี้นะคะทุกคนค่ะแป้งโกกิออร่ามาแล้ว ใครที่ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะลูกไม่เป็นไรค่ะพี่เอาขึ้นให้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนนะคะ น้องยูริโตเกียวมิวสิกหรือว่าคุณก้องวายุโตเกียวมิวสิกสามารถกดตะกร้าตอนนี้ได้เลย เพราะว่าทีมงานทางบ้านของเรา ตอนนี้นะคะ เริ่ม record ยอดแล้วค่ะ
โอ้ฝากกดสั่งตะกร้าด้วยนะครับพี่น้อง
ใช่ครับ
อันนั้นเราบอกให้โอกาสสองคนนี้พูดกันบ้าง
มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เออนี่แหละ
โอ้โหไอ้น้องมาแล้ว
มาแล้ว
เออเขาต้องกันเอ็นนาจีนะครับ
แม่น energy
มานะครับ ผมมือนี้คู่หูไอ้น้องมา 20 นาทีหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
20 นาทีเขาต้องได้หลายก็มูได้ผู้ใดอยากเห็นไอ้กับน้องนี่ไปทายน้ำกันนะครับ
อยากถ่ายแบบในน้ำไหมหรือว่าอยากถ่ายแบบบนบก แบบนอน ไม่แบบนอนเล่นผิวแบบโชว์ไงซิกพงซิกแพคอะไรอย่างเงี้ยไหมเออจะเริ่มไหมจะเริ่มไหม
กระทากดตะกร้าอาซีเฮ็ดให้เบื้องนี้
แม่น
นี่ก็กดตะกร้ามาเลยค่ะ
ยูริใช้เบอร์ไหนครับ
ผม02
เบอร์ 02หรอ
ใช้เบอร์
น้องยูริเบอร์ 02 ก็คือเบอร์นี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะใครอยากใช้เบอร์เฉดเดียวกันกับน้องนะคะ สามารถกดตะกร้าตอนนี้ได้เลยเพราะว่าราคาเพียงแค่ 299
โอ้299
คุณก้องคุณยูริ
299ครับนี่
ใช่ ตกใจไหม
ตกใจมาก
เร็ว
เอาทำไมได้น้อยใช่ปะ
เอ้าเราก็อยากให้แฟนคลับทุกคนอยากให้แฟนๆทุกคนหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้าน สามารถใช้แป้งดีๆในราคาที่
แล้วราคาจริงเท่าไหร่นี่
ราคาจริง 790 ค่ะ
ทำไม299
ใช่ค่ะ
ทำไมมันเล่นเจอจัก5จัก6
เอ้านี่ขออนุญาตเติมได้ไหมคะเติมตรงจมูกให้ดูตรงนี้คือตรงนี้บริเวณจมูกมันมีความมันเนาะสามารถเติมได้เลยนะคะนี่เห็นไหมเติมเท่าไหร่ก็ไม่เห็นไหม
เลิศมันดีว่ะ
เมื่อกี้มันยังเงาๆอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ยังมีความมันอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้น้องนั่งรอนานเนาะเห็นไหมแค่นี้เลยกดนะคะสามารถใช้แป้งของเราแล้วก็กดเข้าไปได้เลยไม่เป็นคราบแล้วก็ไม่หยือนะคะที่สำคัญคือคุมมันระหว่างวันกันน้ำกันแดดกันเหงื่อได้ดีมากๆเลยยูริเป็นคนผิวแพ้ง่ายไหม
เป็นคนผิวแพ้ง่ายครับ
แต่ว่าแต่งหน้าขึ้นคอนเสิร์ตทุกวันเนาะแป้งพี่เป็นแป้งวีแกนรู้จักไหมวีแกนคืออะไรไม่รู้ใช่ไหมแป้งวีแกนคือไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบน
แอลกอฮอล์
ถูกต้องไม่มีแอลกอฮอล์ถูกต้องค่ะ
ผมแพ้แอลกอฮอล์
ถูกต้องไหม
ใช่
แอลกอฮอล์ที่อะไรที่อยู่ในเครื่องสำอาง
ใช่แล้ว
ของเราไม่มีสักอย่างนะคะเป็นแป้งวีแกนแบบ 100% เลยนะคะสำหรับใครที่ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยนะครับผมถ้าแพ้ง่ายเหมือนผมนี่เพราะแพ้ง่ายมาก
ๆถูกต้อง
ก็พี่น้องกดเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ กดเลยนะครับผมสำหรับผู้ใดผิวแพ้ง่ายก็ใส่ได้นะครับเมื่อในกล่องแพ้แอลกอฮอล์แม่น
ผมสิมักหนามันเนี่ย
แม่นได้
ตอนนี้ทุกคนถามว่ากดได้หรือยังเดี๋ยวเราจะให้นับ3 2 1แล้วก็สามารถกดได้เลยนะคะเพราะว่าจริงๆเราเริ่ม record ตั้งแต่น้องมาแล้วพี่อุ้ยคะตะกร้าขึ้นไหมคะขึ้นแล้วโอเคนับ3
ขึ้นแล้ว
2 1กดตะกร้าได้เลยนะคะ
กดพี่น้องกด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 
ใครอยากเห็นสองคนที่ถ่ายแบบนะคะสามารถกดได้เลยตอนนี้ค่ะ
เป็นปฏิทินปีใหม่ความ
ปีใหม่เลยค่ะเอาไว้แจกแฟนคลับเป็น brand am แป้งพับเคยเป็น brand am เครื่องสำอางมาก่อนไหม
ไม่เคย
ไม่เคยอุ้ยนี่แบรนด์แรกเหรอคะอุ้ยจะได้เป็นไหมต้องอ้อนแฟนคลับหน่อยละกัน
ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนครับผมแฟนคลับกวางว่าอยู่แฟนคลับน้องยูรินะครับผม
ค่ะ
สามารถซอยกดตะกร้าในเด้อพี่น้องเด้อ
แม่แซมมี่บอกว่าอ่อนแม่แม่แน่ยูริ
เว้ยอ่อนแม่แม่ป่ะครับผมว่าเอิญแม่หรอผมเอิญเอื้อย
โน้ยตายละสามลังกับพยูพอดี
เอื้อยครับเอื้อยครับซอยบักหลากดได้เด้อเอื้อยครับราคา299นี่ได้ของคุณภาพไปพร้อมเด้อเอื้อย
จบ
เอื้อยครับ
นี่แค่เอื้อยครับนี่กันเข้าใจสีไหว้แล้ว
แมนนะครับผมกดเด้อพี่น้องเด้อในช่วงนี้นะครับคู่ไอ้น้องมาไล่20นาทีเท่านั้นนะครับผมราคาปกติ790นะครับมื้อนี้เหลือ299เท่านั้นนะครับ
คุ้มมากสำหรับว่าคุ้มมากคุ้มสุดๆ
ใช่นะครับ
เพราะว่าเป็นเปิดตัววันแรกนะครับผมอยากให้พี่น้องได้สัมผัสได้ร่องใส่ว่าของโกกิดีจริงหรือเปล่า
ใช่ครับผม
อยากให้พี่น้องเปิดใจนะครับผมว่าของโกกินี่ดีหรือเปล่าผู้ใหญ่ฟินแลนด์ดีหรือเปล่าอยากให้พี่น้องสั่งเอาไปลองถ้าติดใจบอกต่อถ้าว่าถึงใจกับมาได้เลยกับบอกต่อได้เลยนะครับผมเพราะว่าของดีมากนะครับผมเอามาให้วันนี้คือ299นะครับผมปกติแล้วอยู่799
แมน
สามารถมีสี่เบอร์ใช่ไหม
แมนได้
อันนี้เบอร์หนึ่ง
เบอร์
ศูนย์ 0 0 0 1 0 2 0 4 0 3 ขาวมันคือขวบ
03 03ไป
03นะครับผมไพ่มากจังไหนกะเลือกเอาเลยครับผมนี่ดูสัดๆดูใกล้ๆดูใกล้หนาเอาหนาขึ้นมาแทกนี่กล้องไหนล่ะนี่ นะครับผม สำหรับผมก็สิประมาณ 002
แม่น
ยูริก็ 02 บ่
แม่นแม่นได้ แต่ว่ายามมาขึ้นวงใหญ่นี่พี่
แม่นดิ
แม่นได้
แม่น ถ้าเฮาขึ้น เฮาถืกแสงแฮงๆ ถืกแดดแฮงๆ นี่
แม่น
เฮาก็ใส่เบอร์ 001 00 ก็ได้
แม่นครับผม
เพราะว่ามันโดนไฟแรงนะครับผม เราก็ต้อง
ใช่
ป้องกัน แม่ขวัญมาเด้อ แม่ขวัญมาเด้อ
มา มาเด้อ อีแม่เด้อนะครับผม ฟ้าวมาเด้อ ผู้ใดอยากเห็นอ้ายกับน้องนี่ไปอยู่เทิงปฏิทิน
โอ้ย
นะครับผม
อยู่บ่อยู่กับสั่งกับซอยกันคือเก่า
แม่นครับ ซอยกันอย่าให้น้อยหน้าพี่น้องเอ้ยนะครับผม
แม่น
มื้อนี้
อย่าให้พี่น้องได้อับอายขายขี้หน้า
แม่นครับผม 299 เท่านั้นนะครับผม วันนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ จากราคาปกติ 790 ได้ของคุณภาพไปมื้อนี้
แม่นครับ
299 เท่านั้นนะครับผม
แม่นครับ
ป้า